อั้มอธิชาติสอนภรรยาเล่นสเก็ต แอนทองประสมแซวหนัก ห่อหมกขาดตลาดเพราะนัทเหมามานี่เอง สองสามีภรรยาคู่เฮฮา อั้มอธิชาติกับนัทมีเรีย อินเทรนด์ควงคู่เล่นสเก็ตบอร์ด โดยหนุ่มอ้ำโพสต์คลิปพาภรรยา มาฝึกเล่นสเก็ตบอร์ด
บิดเอวบิดเอวบิดบิดไหล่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 ไปเท้าอยู่ข้างหน้าไหล่อยู่ข้างหน้า ไปนู้นอีกกดกดไปเท้ากดไปเท้ากดไปเท้าบิดบิดบิดไหล่ไปนู่นเออเห็นไหม บิดเอวอย่างนี้ บิดอย่างนี้ บิดอย่างนี้
มีล้มลุกคลุกคลานกันบ้าง พร้อมแคปชั่นว่า อี พี หนึ่ง เป็ดสลาลม คลาสแรกก็ล้มลุกคลุกคลาน ปีกหักปักฟุตบาทเล็กน้อย โปรดติดตาม อี พี สอง สาวนัทมีเรียภรรยาก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบสามีว่า แฉเขานะ เล่นไปครึ่งชั่วโมง ตอนเล่นได้ไม่ลง งานนี้แอนทองประสมเพื่อนซีถึงกับเข้ามาคอมเมนต์แซวหนักเลยว่า รู้แล้วทำไมห่อหมกขาดตลาด มีเรียเหมามานี่เองแถมสาวๆแห่คอมเมนต์หนัก ไม่ได้โฟกัสเจ้าสเก็ตบอร์ดเลย แห่โฟกัสแต่กางเกงอ้ำกันเลยทีเดียว โดยแฟนคลับและชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันรัวๆ โฟกัสอะไรกันอยู่ถึงไม่ได้สนใจสเก็ตบอร์ด บางก็บอกว่าสาบานได้ดูแต่สเก็ตบอร์ดจริงๆ